สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูวิธีการถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำในถัง พลาสติกนะครับเป็นถังพลาสติกนะครับ จุน้ำ 3,000 ลิตรนะครับ ทางฟาร์มเพชรก็จะถ่ายน้ำแบบนี้นะครับ ท่อสีฟ้านะครับก็คือท่อที่ดูดพื้นนะครับ เอาไว้ดูดพื้นก็คือดูดน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นตะกอนต่างๆไปด้วยนะครับ มีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามาก็เลยถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะครับ ออกซิเจนก็เป็นแบบนี้นะครับทางฟาร์มเพชรชัยนะครับ เป็นหัว O2 นะครับ อันนี้ให้ฟองละเอียดมากนะครับ นี่กำลังถ่ายน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำไล่นะครับเราก็จะมี น้ำที่เราทำการฆ่าเชื้อไว้นะครับดูนะครับมาจากสายนี้นะครับ พอเราปล่อยน้ำได้นะครับสังเกตเราจะปล่อยน้ำได้เกือบแห้งนะครับประมาณสัก 90% นะครับเราก็จะไล่ด้วยน้ำใหม่นะครับ เราจะปล่อยให้แห้งเลยไม่ได้นะครับเราต้อง ไล่เข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยแห้งเนี่ยปลาจะเกิดความเครียดนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ เลี้ยงปลากันในถังนะครับก็มีคำถามมาว่าทางฟาร์มเพชรเนี่ยทำแบบไหนกันนะครับก็แนะนำกันนะครับอันนี้เป็นปลากระพงนะครับขนาดไซส์5นิ้วถึง6นิ้วนะครับ หลายท่านถามเข้ามานะครับว่าทางเพชรเปลี่ยนแบบไหนน้องเพชรช่วยแนะนำหน่อยนะครับ เรารู้สึกว่าน้ำที่เราเติมเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับเราก็อาจจะ ปิดก่อนปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ของเพชรก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบรีโมทคอนโทรลนะครับก็สะดวก ง่ายในการที่เราจะ ประกอบธุรกิจนะครับ ก็บอกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้สะดวกและไวนะครับ ก็จะทำให้การเงินที่จะเข้ามาสะดวกและไวเหมือนกันนะครับ ก็อยากแนะนำสำหรับพี่น้องทุกท่านที่อยากเลี้ยงปลาในถังนะครับถัง 3,000 ลิตรถังมันมีเริ่มต้นที่ 1,000 ลิตรนะครับ 2,000 ลิตรไม่มีนะมี 3,000 ลิตรนะครับ แบบนี้ผมก็สั่งจากโรงงานโดยตรงนะครับ ปลายเดือนนี้ก็จะสั่งเพิ่มมาอีก5ใบนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยละกันที่มีความสนใจนะครับ ในเรื่องการเลี้ยงปลานะครับเพื่อเป็นธุรกิจหรือว่าจะเป็นเลี้ยงไว้กินเองนะครับในครอบครัวนะครับเลี้ยงเองกินเองอะไรประมาณนี้นะครับ ปลานิลปลากระพงนะครับปลานวลจันทร์ทะเลเลี้ยงได้หมดนะครับแล้วแต่เราอยากเลี้ยงแบบไหนนะครับเราชอบแบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้นสังเกตที่ดูดพื้นนะครับก็จะอยู่ประมาณกลางๆบ่อนะครับกลางๆถังนะครับ เราต้องทำเครื่องมือขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยพอรู้ว่าน้ำพอจะถึงสุดแล้วนะที่ตัวที่เราดูดพื้นนะครับ เราก็เปิดน้ำใหม่นะครับเปิดน้ำไล่ใหม่นะครับ นะครับ สะดวกก็คือเราจะใช้ติดตั้งในระบบเป็นแบบรีโมทแบบนี้นะครับ เปิดปิดง่ายนะครับไม่ต้องเดินไปชักปลั๊กนะครับก็สะดวกขึ้น เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับจะนำไปเป็นตัวอย่างในการเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาอะไรก็ได้ที่เราอยากเลี้ยงนะครับแต่ก็เพชรก็จะบอกเทคนิคต่างๆในการที่เราจะ ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ทำกันแบบนี้นะครับ น้ำก็จะเริ่มใสนะครับใสจนเห็นตัวปลาไหมใสปิ้งเลยเห็นไหมครับ จากน้ำขุ่นนะครับ ทางเพชรก็จะเปลี่ยน2 ครั้งนะครับเช้ากับเย็นนะครับ เราสามารถวางแผนได้ในการทำงานของเรานะครับ แต่ก็ต้องมีบ่อน้ำพักนะครับ ของเพชรก็จะเป็นบ่อน้ำพักบ่อดินแล้วก็เป็นบ่อผ้าใบนะพักทั้ง2รูปแบบนะครับ ถ้าต้องการใส่มากก็บ่อผ้าใบนะแต่ถ้าต้องการแค่ใส่ปกติ ฆ่าเชื้อนะครับไม่มีก็เรียกว่าไม่มีแบคทีเรียไม่มีเชื้อโรคต่างๆที่จะทำให้ปลาเราตายได้นะครับก็โอเคแล้วนะครับถึงจะไม่ใส่มากก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการใส่เลยนะครับต้องขึ้นมาเป็นก็เรียกบนบ่อลอยนะครับบนบ่อผ้าใบลักษณะแบบนั้น ก็จะทำให้น้ำใสนะครับใสแบบนี้เลยนะครับใสเห็นตัวปลาเลยนะครับ อย่างเงี้ยน้ำเริ่มใสแล้วเราก็จะไล่ประมาณสัก5 นาทีนะครับ ไล่ให้เขาน้ำเขาเนี่ยวนไปด้วยนะครับมีการวนเกิดขึ้นนะครับ ที่ตะกอนต่างๆก็จะไปรวมอยู่ตรงกลางนะครับ รวมอยู่ตรงกลางนะครับ เลี่ยมแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้สะอาดมาก ทางใต้ท่อเราก็จะเป็นเจาะเป็นช่องนะครับเป็นช่องให้ขยะให้ฝุ่นละอองหรือว่าเป็นขี้ปลาต่างๆเนี่ยสามารถนะครับเข้ามาได้นะครับดูดเข้ามาได้เขาเรียกว่าที่ เขาเรียกเป็นที่ดูดพื้นนะครับพูดง่ายๆ เนี่ยอีกประมาณสัก3 นาทีก็พอแล้วครับ เริ่มน้ำใสแล้วก็โอเคแล้วนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับ พี่น้องหลายท่านที่ อยากจะเลี้ยงปลานะครับในบ่อผ้าใบบ่อปูนบ่อ พลาสติกนะครับก็เลี้ยงได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรนะครับที่เป็นประโยชน์กับทางพี่น้องทุกท่านนะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับสำหรับเพชรพันปลาฟาร์มอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ใส่ปิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะการให้การ ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดูนะครับการให้อาหารปลาด้วยนะครับหลังจากเปลี่ยนน้ำแล้วเราต้องให้อาหารเขานะครับ โอเคครับขอเป็นEP อันนี้เป็น EP 1แล้วกันนะครับสำหรับการถ่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเป็นEP ที่2ในการให้อาหารปลานะครับ เทคนิคการให้อาหารนะครับแล้วก็ เรียกว่ามันต้องมีข้อมูลนะครับแล้วก็มี ขนาดของอาหารที่ควรให้ปลาไซส์ไหนให้อาหารอะไรอะไรนะครับก็ ขอให้เป็นเรียกว่าข้อมูลให้กับพี่น้องนะครับในโลกโซเชียลไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใด อยากจะประกอบธุรกิจเลี้ยงปลาอนุบาลปลานะครับเพื่อเป็น ธุรกิจในครอบครัวก็ ทำได้เลยนะครับ ทางเพจก็จะ เป็นข้อมูลให้นะครับแนะนำกันนะครับว่าทำแบบนี้แหละนะครับจะทำให้บ่อสะอาดจะทำให้ปลาสุขภาพดีนะครับ หลายๆท่านถามมานานมากนะพอดีเพชรไม่มีเวลานะครับบังเอิญวันนี้จังหวะพอดีเลยครับ ได้มีเวลานะครับเริ่มงานยามดี ก็เลยได้ทำข้อมูลให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรหลายๆท่านด้วยนะครับ ปลาก็สุขภาพดีมากนะครับ สังเกตไหมครับน้ำก็จะวนไปนะครับวนไปนะครับวนไปวนไป ตรงนี้ก็จะไปรวมตะกอนตรงกลางพอตรงกลางพอไปรวมเสร็จแล้วก็ดูดขึ้นมาได้เลยนะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับในการขับเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับท่านใดที่เลี้ยงปลาในบ่อผ้าใบนะครับในบ่อปูนบ่อพลาสติก เลี้ยงได้หมดครับมันขึ้นอยู่กับ น้ำดีมีอากาศนะครับแล้วก็มีอาหารให้กินแค่นั้นเองนะครับ สามารถนะครับที่จะสอบถามเทคนิคต่างๆกับทางเพชรได้นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ เรามีประสบการณ์มาตั้งแต่รุ่น คุณเตี่ยผมแล้วนะครับตั้งแต่เตี่ยผมทำมานะครับ30 ถึง 40 ปีนะครับ ตัวผมเองก็อยู่ในวงการปลานี่มาก็ไม่น้อยกว่า20 ปี นะครับ ก็จะมี ข้อมูลหลายด้านนะครับในการที่เราจะแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ ท่านใดอยากติดต่อเพชรก็สามารถโทรมาได้ครับ 0836673525 นะครับ เทคนิคต่างๆนะครับเพชรก็ยินดีที่จะแนะนำ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ทุกท่านแล้วกันนะครับที่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับสามารถที่เขาจะเข้าถึงกับทางฟาร์มเพชรได้นะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ใช้เบอร์เดียวกัน 0836673525 นะครับสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนกับเพชรพันปลาฟาร์ม สวัสดีครับ